ฮะ
จะไปฝึกสิ
เอาไปลง YouTube เลยอ่ะ <laughs> พ่อค้าทุเรียนหมอนทองจันทน์นะครับผม ขายทุกมื้อป่ะครับเนี่ยอยู่เนี่ย
ขายทุกมื้อครับ
ขายทุกวันครับผม อยู่เขาว่าอยู่ไหนก็อยู่หน้าสถานีตำรวจเนี่ย
ธนาคารออมสิน
หน้าธนาคารออมสิน ทุเรียนสวยๆ โอ้ 170 บาท คือส่งปอกง่ายแท้
หืม
พ่อค้าครับ มีทุกไอ้ฤดูกาลเลยปะ
ครับ
ของจันทน์แล้วก็ไประยองมันบ่ครับเนี่ย
ครับ
อ๋อ พิกัดหน้าธนาคารออมสิน อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ โลละ 170 บาท
แต่เนื้อโลละ 500
อ๋อ ถ้าเนื้อล้วนโลละ 500 ลูกเมื่อกี้ 3 โล ของจันทน์ คือเป็นเงียบๆ มื้อนี้ขายดีป่ะครับ
ก็เรื่อยๆ ครับ
บ่
ยังไคกว่าซุมื้อเด้
แม่นบ่
ครับ
มื้ออื่นแฮง
มื้อนี้คือสิเงียบปิ๊บ
สงกรานต์เขาเล่นน้ำเอาเจ้
พุ้นแหละ ทีนี้มายามแลงพุ้นแหละ
เดี๋ยวมาเบิ่งครับ ทุเรียนงามๆ มีแต่เนื้อพอกินเลยบ่ครับ เดี๋ยวหาให้เพิ่นก่อนก็ได้ครับ
170 บาท เป็นแบบไหน มันมี 170 บาทกับ 120 บาท
เอา 120 หมู่ใด
หมอนทองคือกัน
ขอหน่วยมันบ่งามปานใด 120 บาท หน่วยจะไม่สวย เอาหน่วยสวยๆ นะครับผม แซ่บ 170 บาท อันนี้ 120 บาท เลือกได้ทุกลูก อันนี้เดี๋ยวได้ปะ
ได้ครับ นี่นะ
เอาเบิ่งเนี่ยก่อนได้ปะ
ครับ นี่ 3 โล 2
3 โล 2
544 ทั้งหมด
พันถ้วนได้ปะครับ
54 ได้ 1,050
ครับผม หน่วยนี่เอาแบบ แม่นครับ กรีดแล้วก็ผ่าหลังไปซื่อครับ นี่วิธีการกรีดผ่าหลัง เซียนครับ บ่าวนิพนธ์ก็ได้กลับบ้านต่างจังหวัดนะ ผมมีโอกาสได้มาแวะซื้อ ของระยอง เอ้ย ของจันทน์ ขายดี ขายดีครับ มีชื่อร้านบ่ครับเนี่ย ชื่อร้านหยัง
ร้านเจ๊จง เจ๊จง
ร้านเจ๊จง ทุเรียนตามฤดูกาล ว่าแล้ว พ่อค้าเจ้าดังเลยเด้อบัดเนี่ยพ่อค้า ลูกค้าทั่วประเทศนี่ต้องมาซื้อเลยเลยครับผมเนี่ย อยู่หน้าธนาคารออมสิน อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์เด้อครับเด้อ ฝากไว้กับอีกหนึ่งร้านครับผม กับทุเรียนสวยๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพนธ์ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนครับผม เดี๋ยวจ่ายเงินแม่ค้าก่อน <laughs> แล้วพ้อกันครับ สวัสดีครับ